สนับสนุนโดยมากกว่าความผูกพัน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันทุกวัน เพปทีน
อีซูซุ ดีแม็กซ์ รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
สินเชื่อรถแลกเงินผ่อนแสนละ ห้าสิบเก้า บาท หนึ่งในผลิตภัณฑ์ของตั้งหลัก มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
เข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนนะครับเริ่มจะคึกคักแล้วนะครับ
ครับ
ผมว่าที่เรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับเพราะว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยก็ประชาชนมักจะไปจับจ่ายใช้สอยกันเยอะนะฮะแล้วก็จะมีการไปเบิกเงินไปซื้อทองคำไปอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็บอกว่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเน้นย้ำนะฮะให้มีการดูแลเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงตรุษจีนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ตรวจสอบบริเวณที่ประชาชนเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยกันจำนวนมากอาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยแฝงตัวนะฮะ เน้นที่ธนาคารร้านทองตลาดสดแล้วก็ตามตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆนะครับ รวมไปถึง เข้มงวดกวดขันเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ บรรดาร้านค้าที่มีการจำหน่ายพวกดอกไม้เพลิงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ให้เราระมัดระวังนะฮะ
ครับ
ส่วนสถานที่หลักก็คือที่ย่านเยาวราชเนี่ยนะครับ ก็จะมีการจัดงานมังกรทองเบิกฟ้ามหาโชคนะครับวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ หลักๆสำคัญก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชนะครับก็ต้องมีการดูแลพื้นที่ แล้วก็มีการปิดถนนที่ย่านเยาวราชเนี่ยตั้งแต่ ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปจนไปถึง ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับก็จะปิด ถนนตั้งแต่บริเวณ วงเวียนโอเดียนไปถึงแยกเฉลิมบุรีแล้วก็ถนนลำพูนชัยตั้งแต่แยกลำพูนชัยถึงบริเวณแยกลำพูนชัยตัดเยาวราชนะครับ ส่วนใครที่ไปร่วมงานเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้รถโดยสารสาธารณะหรือว่านั่งแท็กซี่ไป จะดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นรถติดแน่นะฮะ
ครับ ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่สำหรับไปจอดรถไม่ว่าจะเป็นที่ศาลาว่ากลางกรุงเทพนะครับมีโลตัสพระรามหนึ่งสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันสนามกีฬาแห่งชาติมาบุญครองแล้วก็จามจุรีสแควร์ด้วยนะครับ
ครับ
ก็เอารถไปจอดได้หรือจะไปรถไฟฟ้าใต้ดินก็ไปลงที่สถานีหัวลำโพงนะครับก็ถือว่าจะสะดวกที่สุดที่สำคัญตำรวจฝากเตือนใครที่ไปเที่ยวงานเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะที่จะใส่เครื่องประดับที่มีค่าไปนะครับแล้วก็ตำรวจเขาฝากเตือนมานะครับว่าในกรณีที่มีคณะเชิดสิงโตเนี่ยไปตามบ้านต่างๆถ้าหากมีการข่มขู่ที่จะขอเรียรายเงินเนี่ย
อืม โอ้ อันนี้มีทุกปี
ก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าที่ตำรวจให้ไปดำเนินการได้ด้วยนะครับ
ครับ ส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ถึงกับข่มขู่หรอกแต่ว่าไปตีฉิ่งตีกองอะไรกันหน้าบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็มีสิงโตมาเชิดอยู่
อืม
คือถ้าเกิดเจ้าของบ้านไม่ให้เนี่ยก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
ก็ยังเชิดไม่เสร็จอ่ะ
ไม่ไปสักที
ยังไม่ไปสักทีเออ
<laughs> ตื้อ นะครับ
อันนี้ก็ ทางตำรวจก็บอกว่าเนี่ยอย่าไปข่มขู่เขาให้เขามอบด้วยความเต็มใจ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งตำรวจด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องไป คือไม่ต้องไป ตามบรรดาร้านค้าร้านรวงอะไรต่างๆหรือว่าบริษัทห้างร้านเอกชน
ครับ
เพื่อที่จะหวังให้เขามอบอั่งเปาให้ในช่วงตรุษจีน
ครับ
ใช่ไหม
บรรยากาศการจัดงานเทศกาลตรุษจีนนอกจากจะที่เยาวราชแล้วที่โคราชนะครับเขาก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันที่บริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศย้อนรำลึกไปถึงจินซีฮ่องเต้นะครับเขาใช้ชื่องานว่าเจาะเวลาหาจินซีนะครับเพื่อรำลึกถึงความพยายามที่ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิในการสร้างผลงานให้ปรากฏมายังลูกหลานชาวจีนได้ภาคภูมิใจก็จะมีการแบ่งพื้นที่โซนจัดงานนะครับมีไชน่าทาวน์กับบรรยากาศการค้าขายแล้วก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงมีการชมมังกรมีการเชิดสิงโตนะครับแล้วก็มีการแสดงมังกรไฟด้วยนะครับ
เออ ครับ โอ้โห อืม อืม
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆที่
นี่มีสุสานจินซีด้วยนี่
อ่าครับ
สุสานจำลองโอ้โห
ก็เอามาให้ชมกันอย่างอลังการแหละครับ
ครับ ส่วนที่ภาคใต้นะครับ ปีนี้ก็พิเศษหน่อยเพราะว่าทางรัฐบาลก็ประกาศให้สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็คือวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม มกราคมนะครับในสี่จังหวัดประกอบไปด้วยปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็สตูลนะครับ ทำให้บรรยากาศปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะคึกคักกว่าทุกปีอย่างที่ปัตตานีเนี่ยนะครับจุดสำคัญที่เขามีการจัดงานแล้วก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยไปร่วมงานกันจำนวนมากก็คือที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะครับซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน
ครับ
ใน จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์เนี่ยถ้าไปปัตตานีก็ต้องแวะไปสักการะ บรรยากาศปีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกคึกคักนะฮะ แล้วก็ การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ มีประชาชนเนี่ยเริ่ม มาจับจ่ายซื้อของกันจำนวนมากแล้วที่ตลาดสดปัตตานี เฉพาะขายไก่ในวันหนึ่งประมาณ ห้าพัน กว่าตัวนะฮะ ทาง ผู้ที่ จัดงานนะฮะรองประธานมูลนิธิเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานีคุณประยูรเดชคณานุรักษ์เนี่ยก็บอกว่าวันนี้ ตรุษจีนปีนี้เนี่ยถือว่า ถือว่าดีมากเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยประกาศเป็นวันหยุด ก็ทำให้ เป็นนิมิตหมายที่ดีในการสร้างความเสมอภาคนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยวันปีใหม่ของมุสลิมก็คือฮาริลายอเนี่ยก็มีการประกาศเป็นวันหยุดไปแล้วนะฮะ
ครับ อืม นะครับตรุษจีนปีนี้ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญมากนะครับ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดสำคัญที่วัดอรุณก็จะมีการฉลองงานตรุษจีน
ครับ
โดยจะมีการอัญเชิญป้ายสถิตพระวิญญาณของพระเจ้าตากนะครับ อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี มาให้ประชาชนได้สักการะสำหรับใครที่เกิดปีเป็นปีชง
ครับ
ก็สามารถที่จะไป ไหว้หรือว่าไปสักการะนะครับ ป้ายสถิตพระวิญญาณของพระเจ้าตากเพื่อแก้ปีชงได้นะครับไปติดตามรายงานกับคุณภาสพลโตหอมบุตรครับ
ครับ
หลังจากมีการกอบกู้กรุงศรีอยุธยาในปีพศสองพันสามร้อยสิบนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้มาประทับที่นี่นะครับแล้วก็ได้ตั้งชื่อในขณะนั้นว่าวัดแจ้งนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพระราชวังเดิมของพระองค์นะครับปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนเป็นชื่อวัดอรุณราชวรารามนะครับโบสถ์หลังนี้ต้องบอกว่ามีอายุกว่าเกือบสองร้อยปีนะครับสภาพก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับด้านหลังพระประธานนั้นก็สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในตรุษจีนในปีนี้นะครับต้องบอกว่าทางวัดนั้นจะได้มีพิธีอัญเชิญป้ายวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้บูชากราบไหว้กันครับ
น่าจะเป็นปีที่คนไทยเราเนี่ยพ้นจากทุกข์เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่คนไทยเนี่ยถูกโถมกระหน่ำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็เลยอยากจะให้คนไทยมีความสุขต้อนรับปีใหม่คือปีมังกรทอง ซึ่งปีนี้ก็ได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเช่น ป้ายสถิตพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งปกติแล้วเราจะเก็บรักษาไว้อีกที่หนึ่ง พอถึงปีอย่างนี้ปีสำคัญอย่างนี้ก็อัญเชิญมาเพื่อให้คนไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ขอพรเพราะว่าคนไทยเนี่ยการกราบไหว้บรรพบุรุษเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นพระเจ้าตากสินเนี่ยถือว่าพระองค์เนี่ยได้กอบกู้เอกราชบ้านเมืองให้พวกเราได้อยู่อย่างมีความสุข ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยการทำมาหากินด้วยการมีความสุขเนี่ยเป็นเพราะพระองค์ท่านเนี่ยดูแลผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราเพราะฉะนั้นเมื่อเทศกาลสำคัญอย่างนี้เราก็อยากให้คนไทยได้มีโอกาสได้ไหว้บรรพบุรุษที่ สร้างพื้นที่ให้เราอยู่ โดยเฉพาะวัดอรุณราชวรารามถือว่าเป็นวัดต้นกำเนิดของประวัติศาสตร์กรุงธนบุรีนะซึ่งวัดอรุณราชวรารามมีความเกี่ยวข้องกับพระองค์โดยตรงเนื่องจากว่าพระองค์ได้เสด็จมาสว่างที่วัดบางมะกอกแห่งนี้ นะในช่วงรุ่งเช้าก็เลยถือเอาสุภนิมิตนั้นนะเป็นวัดแจ้งนะพระองค์ได้ถวายนามใหม่ว่าวัดแจ้ง นะเพื่อเป็นสุภนิมิตในการเอาฤกษ์เอาชัยเพราะฉะนั้นตรุษจีนเนี่ยถ้าใครมาวัดอรุณเท่ากับมาแจ้งเกิดนะตามสุภนิมิตของสมเด็จพระเจ้าตากมาแจ้งเกิดแจ้งรวยแจ้งความสุขแจ้งอะไรต้องมาแจ้งที่นี่แผ่นพระป้ายจำลองซึ่งซึ่งถ่ายจากองค์จริงนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นกรอบที่ทำมาเป็นระยะเวลานับร้อยปีฮะแล้วก็พระป้ายอันนี้สถิตอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามเนี่ยนับร้อยปี ซึ่งเราเกรงว่าพระป้ายนี้จะได้รับกระทบจากการที่คนคือคนไทยเนี่ยเวลาที่เข้ามาไหว้เนี่ยเขาก็อยากสัมผัส นะก็ต้องต้องเข้าใจว่าสัมผัสเมื่อสัมผัสปุ๊บความสุดหลอความสุดกร่อนเนี่ยก็มีบ้างก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าเอาไปเก็บไว้ก่อน แต่ก็เมื่อโอกาสอันเป็นมงคลก็จะได้อัญเชิญมาให้กราบไหว้ซึ่งวันที่ยี่สิบสองในเวลา สิบห้านาฬิกาเนี่ยเราจะมีพิธีอัญเชิญมีวงดุริยางค์มีแตรวงมีมังกรอัญเชิญท่านลงมาให้เป็นพิธีใหญ่โตเลย
อันนี้คือจำลอง
อันนี้อันนี้แผ่นป้ายนี่คืออันนี้
แผ่นป้ายนี่แผ่นจริง
ที่แผ่นแผ่นจริงเนี่ยคืออันองค์นี้
เอ่อไม่ใช่เฉพาะตัวกรอบด้านในใช่ไหมฮะ
เฉพาะตัวกรอบด้านในนี่คือคือคือองค์จริงนี่พระป้ายที่สถิตพระนามของพระองค์คืออันนี้
องค์จริง
พระวิญญาณอันนี้เป็นเป็นรูปที่มีอายุเป็นร้อยปี ฮะ
อ๋อนี่คือป้ายสถิตพระวิญญาณตรงนี้
ใช่ป้ายสถิตพระวิญญาณ
อันนี้เป็นกรอบรูป
อันนี้เป็นกรอบรูปอันนี้ก็คือเป็นกรอบโบราณที่มีมาตั้งแต่เดิมแล้วฮะแล้วก็อยู่ที่วัดแห่งนี้มานานนับร้อยปีแล้ว นะซึ่ง พระเณรทุกรูปให้ความเคารพมากในแผ่นป้ายนี้แล้วก็ ในวันสำคัญสำคัญเช่นในวันเข้าพรรษาออกพรรษาวิสาขะมาก็ยังมีปาฏิหาริย์นะที่พระคนดูแลอะไรเงี้ยท่านท่านจะเล่าให้ฟังว่ามีปาฏิหาริย์อยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นวันสำคัญเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาออกมาให้โยมได้สักการะอย่างน้อยเราได้นึกถึงผู้มีพระคุณกับเราความกตัญญูเนี่ยเป็นสมบัติของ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 คนที่ทำให้ความเจริญอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดของปี
สำหรับป้ายสถิตพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้เป็นป้ายบูชาบรรพบุรุษผู้ล่วงลับตามธรรมเนียมจีนมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีซึ่งทางวัดได้เก็บรักษาไว้อย่างดีโดยในช่วงงานดังกล่าวนี้ทางวัดจะนำออกมาให้คนไทยและคนไทยเชื้อสายจีนได้กราบบูชาเป็นครั้งแรกซึ่งจะอัญเชิญมาประดิษฐานที่มณฑลพิธีโบสถ์น้อยหน้าพระปรางวัดอรุณด้านติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้ทุกคนกราบไหว้ขอรับบารมีจากพระองค์ให้ปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายด้วยพระบารมีที่พระองค์ทรงกู้เอกราชให้ชาติไทยได้รับอิสรภาพจากการเสียกรุงครั้งที่สองอเนกพลพินโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ
ก็ ท่านใดอยากจะไปฉลองเทศกาลตรุษจีนที่ไหนก็เอาตามสะดวกนะฮะ
ครับ
มาที่เรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับวันนี้นักข่าวเนี่ยไปถามคุณยิ่งลักษณ์นะฮะว่าเมื่อวานไปงานเลี้ยงที่ทางกองทัพบกได้มีการจัดงานสโมสรกองทัพบกเนี่ยนะฮะ แล้วมีการพบปะกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นครั้งแรกเนี่ย คุยกันในงานเนี่ยคุยอะไรกันบ้าง
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเห็นแต่ภาพว่าคุยกันวันนี้นักข่าวถามคุณยิ่งลักษณ์บอก คุยเรื่องทั่วไปแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาไม่บอกกันหรอก แค่นี้ฮะสั้นๆ
ครับ
พูดง่ายก็คือไม่บอกว่าคุยอะไรกันนะฮะ
อืม
ก็บอกคุยเรื่องทั่วๆไปนั่นแหละ
ก็ ครับ
นักข่าวก็เลย ถามไปถึงกรณีการปรับครม.เลยนะฮะ เรื่องของการปรับครม.เนี่ยมันมีบางตำแหน่งที่มีปัญหา อย่างตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้งคุณนลินีทวีสินมาเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้ว ก็มีรายชื่ออยู่ในบัญชีดำของทางการสหรัฐนี่นะครับ คุณยิ่งลักษณ์ก็ คือนักข่าวถามว่ามันมีปัญหาแบบนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือเปล่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับ ส่วนกรณีที่สหรัฐยืนยันแบบนี้เนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเยอะนะครับ
ครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของซีกการเมืองหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะกรณีที่คุณนลินีถูกขึ้นแบ็คลิสต์นะครับหลังจากที่ทางสหรัฐเองก็ออกมาย้ำว่าถูกขึ้นแบ็คลิสต์จริงแล้วก็ห้ามเข้าประเทศพร้อมทั้งมีการยึดทรัพย์สินที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีได้มีการทบทวนการแต่งตั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าการแต่งตั้งบุคคลที่ไม่มีความเหมาะสมเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลได้นะครับขณะเดียวกันก็ยังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มกรีนหรือว่ากลุ่มการเมืองสีเขียวนะครับวันนี้เขาก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือให้ผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบปัญหาทางจริยธรรมข้าราชการแล้วก็ข้าราชการประจำที่ถูกแต่งตั้งให้มาเป็นดำรงตำแหน่งทางการเมืองสองคน
ครับ
ก็คือคุณนลินีทวีสินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณณัฐวุฒิสายเกลือรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินคุณประวิตรรัตนเพียรก็บอกว่าจะรับไปตรวจสอบทันทีนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เพราะว่าระบุไว้อย่างชัดเจนครับว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจหน้าที่ในการเข้าไปตรวจสอบบุคคลที่มีพฤติกรรมหรือว่าความไม่เหมาะสมตามประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบไม่น่าจะเกินสองเดือนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชิญนายกรัฐมนตรีมาชี้แจงนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็มีความเห็นจากคุณเฉลิมก็ออกมายืนยันนะครับบอกว่าที่ผ่านมาการตรวจสอบประวัติของบุคคลที่จะมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นคนตรวจสอบ
อืม
แต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายประเทศอื่นก็ไม่สมควรที่จะนำมาเทียบเคียงกับกฎหมายของประเทศไทยเพราะจะถือว่าเป็นการละเว้นกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณสมบัติครบตามกฎหมายของประเทศไทยก็สามารถที่จะเป็นรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นอย่าไปตระหนกตกใจเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับก็เคยมีรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ถูกห้ามเดินทางเข้าสหรัฐมาแล้วนะครับ
ครับ ทีนี้ข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นนี่นะครับก็มาจากกรณีที่คุณนลินีเนี่ย ก็มีธุรกิจ
ครับ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับทางซิมบับเวอยู่นะฮะตามที่สหรัฐ ยืนยันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค้าเพชรค้าพลอยที่ไปทำธุรกิจร่วมกับภรรยาของประธานาธิบดีซิมบับเว
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมาดูถึงธุรกิจที่คุณนลินีเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย มีค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะ สำนักข่าวอิสลามีการตรวจสอบเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า บริษัทด้วยกันนะครับ แล้วนี่คือประวัติการทำงานนะฮะที่ คุณนลินีได้มีการทำงานเนี่ยก็เป็นทั้งอดีตผู้แทนการค้าไทย แล้วก็เนี่ยฮะ ธุรกิจที่บอกว่ามี ยี่สิบห้า บริษัทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจขายหนังสือซีดีรอมบริการนำเที่ยวรับจองตั๋วเครื่องบินห้องพักโรงแรม ขายสินค้าอุปโภคบริโภคพืชผลทางการเกษตรขายคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตโทรคมนาคมมีเยอะนะฮะซึ่ง ดูจากแต่ละบริษัทเนี่ยคุณนลินีจะถือหุ้นอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกบริษัทโดยมีคุณเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์และคุณอนุรัตน์ มิสลาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็จำแนกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มบริษัทที่คุณเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์อดีตสสของประชาธิปัตย์เนี่ยถือหุ้นใหญ่นะฮะมีสิบเก้าบริษัทนะครับ แล้วก็ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณอนุรัตน์มิสลาถือหุ้นใหญ่ก็มีอยู่หกบริษัทแต่ว่าคุณนลินีก็ ก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
ครับ
นะฮะ
ก็มีข้อน่าสังเกตนะครับว่าธุรกิจที่คุณนลินีมีหุ้นอยู่ ยี่สิบห้า บริษัทนะครับบางประเภทก็จัดอยู่ในกลุ่มประเภทธุรกิจที่มีการผลักดันให้มีการขยายโอกาสทางการค้าการลงทุนกับต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมาด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าคุณนลินีเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับใกล้ชิดกับ
ครับ
ผู้นำของซิมบับเวนะครับแล้วก็คุณทักษิณเองก็เคยเดินทางไป ที่แถวแถวแอฟริกาที่จะไปดำเนินธุรกิจในเรื่องของการไปขุด เหมืองเพชรที่นั่นนะครับก็มีข่าวข่าวเกิดขึ้นมาแล้วครับแต่ว่า
อืม ไม่รู้ถูกจับมาโยงกันหรือเปล่าเรื่องนี้นะฮะอืม
ครับ หลังจากที่คุณนลินีเนี่ยนะครับถูกขึ้นบัญชีดำของสหรัฐอเมริกาก็มีข้อสงสัยจากทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วครับว่าการที่คุณนลินีเนี่ยเป็นถึงผู้แทนการค้าไทย แล้วก็การที่ถูกขึ้นบัญชีดำเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขอให้หน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงการต่างประเทศสอบถามเรื่องนี้กับทางการของสหรัฐได้แต่ว่าที่ผ่านมาทำไมคุณนลินีไม่ยอมที่จะดำเนินการเพื่อที่จะให้ถอนชื่อตัวเองออกจากแบ็คลิสต์นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อย้อนหลังไปคุณนลินีถูกขึ้นแบ็คลิสต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผ่านมาแล้ว สี่ ปีก็ยังอยู่ในแบ็คลิสต์ของสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากโฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณชวนนท์อินทรโกมารสุดก็บอกว่ามีเว็บไซต์บริษัทกฎหมายของสหรัฐนะครับก็ได้มีการนำเสนอบทความเตือนนักธุรกิจของสหรัฐอเมริกาให้ระมัดระวังมากขึ้นในการทำธุรกิจกับรัฐบาลไทยหลังจากที่รัฐบาลไทยเนี่ยได้มีการตั้งคุณนลินีมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ครับ ตำแหน่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์มีปัญหาตั้งแต่ต้นเลยยังไม่ทันได้เริ่มงานเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีอีกบางตำแหน่งก็มีการพูดถึงกันอย่างที่เขาบอก เป็นรัฐมนตรีสายล่อฟ้า
ครับ
คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยวันนี้เจ้าตัวก็ออกมา พูดถึงกระแสต้านแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ บอกว่า เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ส่วนใหญ่คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับตัวเองอยู่แล้วนะครับส่วนจะเป็นตัวเองจะเป็นสายล่อฟ้าหรือไม่เนี่ยขอให้ดูกันที่เนื้องานแล้วก็จะไม่ตอบโต้ แล้วก็จะก้าวผ่านไปให้พ้นให้ได้นะฮะ ส่วนที่บอกเป็นเก้าอี้ต่างตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ย คุณณัฐวุฒิบอกตัวเองเนี่ยเป็นผู้สมัครของพรรค ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นไทยรักไทยอยู่
ครับ
นะฮะก่อนหน้านี้ เคยสอบตกมาแล้ว เคยสอบได้ก็เคยมาแล้วเคยเป็นสสเจ็ดวันจำได้ไหมตอนที่เลือกตั้งปีสี่เก้าอ่ะ
ครับ อืม
แล้วตอนนั้นศาลประกาศให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเป็นอยู่ได้เจ็ดวันนะ
ครับ แล้วก็ตำแหน่งทางการเมืองสูงสุดของคุณณัฐวุฒิในขณะนั้นก็คือเป็นรองโฆษก
ครับ เออ
รัฐบาลด้วยนะครับ
เป็นโฆษกก็เคยเป็นมาแล้วนี่
ครับ
โฆษกประจำสำนักนายกใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะก็บอกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอขอทำงานก่อนนะฮะ
อืม ครับก็มีอีกตำแหน่งคือรัฐมนตรีกลาโหมนะครับที่มีการตั้งเป้าว่าถ้าเผื่อเข้ามาแล้วอาจจะมีการไปแก้ไขพรบกลาโหมวันนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมนะครับก็ยืนยันบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตั้งธงว่าจะเข้ามาแก้พรบกระทรวงกลาโหมแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้จะทำงานร่วมกับกองทัพได้นะครับ
อืม ครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกนะครับว่าก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานตามผู้บังคับบัญชาแล้วก็เชื่อว่าถ้าเผื่อจะมีการแก้ไขพรบกระทรวงกลาโหมจริงเนี่ยนะครับก็ขอให้ทำตามอำนาจหน้าที่นะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่าการมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่เนี่ยจะเข้ามาล้วงลูกหรือว่าเข้ามาแทรกแซงในกองทัพนะครับ
ครับ
อืม
วันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงนะครับก็ เป็นการแถลงในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำมีทางคุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาแล้วก็คุณกิจจาผลภาษี รวมทั้งคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ แถลง เรื่องการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลว่ามีแผนยังไงต่อไปนะครับ หลักๆก็มีการพูดถึงเรื่องของระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะฮะสำหรับในส่วนของปีนี้เนี่ย ปีห้าห้าเนี่ยจะลดระดับความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้เตรียมงบเอาไว้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ งบตรงนี้เรียบร้อยแล้วจะเอามาทำระบบข้อมูลระบบพยากรณ์ระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของนายกพูดเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
อย่างแรกสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าปรับปรุงและฟื้นฟูระบบป้องกันน้ำที่มีอยู่ก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรื้อได้ทันเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เพื่อให้รองรับฝนที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาแน่นอนการฟื้นฟูป้องกันสิ่งที่มีอยู่ให้แข็งแรงแล้วจากนั้นก็ต้องทำควบคู่ไปขนานไปก็คือการวางแผนระยะยาวว่าจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรดังนั้นบางส่วนท่านอาจจะเห็นว่าเราทำไมต้องทำซ่อมของเดิมเราต้องทำของเดิมเพื่อให้รองรับก่อนแต่ของใหม่ต้องออกแบบควบคู่กันไปของเดิมก็ต้องไม่ขัดกับของใหม่นะคะส่วนประการที่สองเร่งความสร้างความเชื่อมั่นค่ะทั้งในส่วนของพื้นที่นะคะชุมชนเกษตรกรหรือภาคอุตสาหกรรมเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะนักลงทุนค่ะให้นักลงทุนมีความมั่นใจว่าประเทศไทยเราเองเรามีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาและครั้งนี้เราเองเรารู้บทบาทต่างๆเรารัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจในการที่จะหางบประมาณที่จะมาลงทุนและแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะส่วนในแผนแม่บทนะคะเราก็แบ่งนะคะการทำงานของคณะกยน.เป็นสองส่วนด้วยกันเราก็ต้องให้ความสำคัญกับส่วนหน้านะคะส่วนที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะก็ส่วนแรกก็คือฟื้นฟูระบบเดิมนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้เต็มที่ค่ะในโดยที่เราใช้เกณฑ์ว่าถ้า worst case มากที่สุดพายุเกิดขึ้นเราต้องใช้เกณฑ์ปริมาณน้ำจากที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นหลักแล้วดูซิว่าถ้าน้ำมาเพิ่มอย่างนี้เราจะระบายที่ไหนเพื่อไม่ให้ผลกระทบนะคะแล้วรวมถึงการต้องมาดูแลในเรื่องของมาตรการผังเมืองการควบคุมความสูงของถนนหรือการระบายน้ำอันนี้ก็คงจะ ขอต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะทางกทมก็มาก็ต้องขอขอบคุณค่ะจริงๆเราก็ขออนุญาตว่าต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดค่ะอันนี้ก็เป็นแผนที่ เรียนว่าเป็นในรายละเอียดแต่ของจริงนั้นยืนยันค่ะคณะกยน.ต้องทำงานร่วมกับทุกกระทรวงและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะนะคะต่อไปนะคะเป็นระยะยาวระยะยาวเราก็คงจะวางระบบในการเชื่อมลุ่มแม่น้ำทั้งหมดเชื่อมแม่น้ำทั้งหมดนะคะให้มา ในการระบายน้ำหรือบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะคะทั้งระบบชลประทานรวมถึงกฎหมายต่างๆที่จะเอื้ออำนวยในอนาคตค่ะ
ครับก็เป็นแผนป้องกันน้ำท่วมในระยะสั้นระยะปานกลางแล้วก็ระยะยาวส่วนระยะสั้นก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้เป็นต้นไปก็ต้องรอดูนะว่ารัฐบาลจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ
ครับ ครับ
พอพูดถึงวิกฤตน้ำท่วมที่นนทบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ที่นั่นก็มีสวนทุเรียนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับหลังจากน้ำลดไปแล้วสองเดือนการฟื้นฟูสวนทุเรียนที่นั่นก็ยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างยากอยู่ไปติดตามรายงานกับคุณสุธิดาป้องพุทธาครับ
ถ้าถามถึงสายพันธุ์ทุเรียนขึ้นชื่อ ก็คงหนีไม่พ้นทุเรียนเมืองนนท์ที่มีการอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมไว้มากกว่าร้อยสายพันธุ์ มาถึงวันนี้ ทุเรียนเมืองนนท์กลายเป็นของหายาก เมื่อทุเรียนกว่า สามพัน ไร่ กลับต้องมาล้มตายด้วยภัยน้ำท่วม แม้ว่าจะผ่านวิกฤตน้ำท่วมมานานกว่า สอง เดือนแล้วนะคะ แต่ก็ยังทิ้งร่องรอยของความเสียหายไว้ค่ะ อย่างทางด้านหลังดิฉันนี่ก็คือสวนทุเรียนทั้งหมด ซึ่งต้นทุเรียนทั้งหมดล้มตายเพราะเหตุน้ำท่วมนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางหน่วยงานของรัฐ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีการดำเนินการช่วยเหลือแต่อย่างใดค่ะ
โอ้อย่าให้พูดเลยครับทุเรียนผมสี่สิบห้าปีนะครับทรัพย์สินที่ สิ่งที่สูญเสียเนี่ยมันไม่ใช่มูลค่านะครับของผมเนี่ยจะมีพันพันธุกรรมพืชผมใช้คำว่าพันธุกรรมพืชพันธุกรรมพืชพันธุ์ทุเรียนต่างๆนะครับของเราเนี่ยมีอายุสี่สิบกว่าปีซึ่งมีพันธุ์เก่าแก่เยอะวันดีคือดีน้ำมาพัดพาเอาไปหมด นะครับซึ่งซึ่งเหมือนกับเราเราต้องมาเริ่มต้นใหม่ แต่ถามว่าพอเริ่มต้นใหม่เสร็จแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ทุเรียนพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยทุเรียนพื้นบ้านเนี่ย ไม่ค่อยได้รับความนิยม คนไม่รู้จักนะครับถ้าเราคิดจะมาปลูกใหม่เนี่ยเราก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันนะครับ
แม้ว่าจะผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมมาแล้ว แต่ชาวสวนทุเรียนยังต้องช่วยเหลือตามแผนฟื้นฟูในแบบฉบับของตนเอง โดยการสร้างคันกั้นน้ำ ปลูกพืชทดแทน พวกเขายอมรับว่าจนถึงบัดนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือ มีแต่โครงการที่เสนอออกสื่อเท่านั้น อย่างกรมวิชาการเกษตรเอง แม้ว่าจะมีแผนเร่งผลิตกิ่งพันธุ์ทุเรียน เพื่อนำมาขยายพันธุ์ แต่ชาวสวนก็ไม่มั่นใจว่าจำนวนกิ่งพันธุ์ที่มีอยู่จะเพียงพอกับความต้องการทั้งหมดหรือไม่
ชาวบ้านเริ่มฟื้นฟูตัวเองครับเพราะว่าทุกคนต้องทำเพื่อเพื่ออยู่ให้ได้ในการทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับคือทำสวนแต่ถามว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเนี่ยยังไม่มีนะครับยังไม่มีสักหน่วยงานเดียว นะครับแล้วเราเองก็ยังไม่ได้รับ ความช่วยเหลือเงิน ห้าพันเก้าสิบแปด บาทก็ยังไม่ได้
ความเดือดร้อนที่พวกเขาต้องเผชิญ ทำให้บางส่วนถึงกลับถอดใจ กลัวจะเกิดเหตุน้ำท่วมซ้ำรอย ไม่กล้าลงทุนปลูกขึ้นมาใหม่ เพราะกว่าทุเรียนพวกนี้จะออกผลผลิตอย่างเต็มที่ ก็ต้องใช้ระยะเวลาร่วม สิบ ปี
เอ่อของเราเนี่ยที่เป็นสวนทุเรียนของเราห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับนะ
เป็นพันธุ์อะไรอะคะ
เอ่อทุเรียนเราจะเป็นพันธุ์โบราณเกือบทั้งหมดที่นี่นะครับเราจะมีพันธุ์โบราณทั้งหมด สิบสี่ สิบห้าสายพันธุ์
อืม
นะครับแล้วก็เราเสียหายทั้งหมด
อืม
นะครับไม่มีรอดเลยสักต้นเดียว
ประมาณกี่ต้นนะคะ
เอ่อเกือบร้อยร้อยสี่สิบกว่าต้นครับ นะฮะร้อยสี่สิบกว่าต้นเนี่ยแล้วของเราเป็นทุเรียนที่มีอายุสี่สิบห้าปี
อืม
ทั้งนั้นเลยนะครับเราจะมีทุเรียนใหม่
และที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ ก็คือไม้ทั้งหมดที่คุณอดิศรนำมาดัดแปลง เพื่อเตรียมไว้สร้างเป็นเรือน เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทุเรียนต่อไปค่ะ ซากไม้จากต้นทุเรียนที่ตายแล้วยังไม่ไร้ประโยชน์ เมื่อคุณอดิศรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเตรียมนำไม้เหล่านี้มาดัดแปลง สร้างเป็นเรือนไม้เพื่อการอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนดั้งเดิม ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาเรียนรู้ต่อไป ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ สุธิดาปล้องพุทธาเนชั่นทีวี รายงาน
นะฮะเรื่องของสวนทุเรียนเมืองนนท์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยมาฟังข้อเสนอแนะจากทางเจ้าสัวซีพีหน่อยนะครับคุณธนินทร์
ครับ
เจียรวนนท์ที่ออกมาเสนอรัฐบาลบอกว่า น่าจะมีการปรับ รายได้ขั้นต่ำให้กับคนที่จบปริญญาตรีเนี่ย
ครับ
ของรัฐบาลบอก หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเจ้าสัวซีพีคุณธนินทร์บอกว่าน่าจะปรับเป็น สองหมื่นสองพัน บาท
สองหมื่นสองพัน บาทนี่คือ
เออ
อัพขึ้นแบบเกือบจะเท่าตัวเลยนะ
ส่วนค่าจ้างรายวันบอกควรจะอยู่ที่ห้าร้อยบาท
นะครับ ครับ
เหตุผลอะไรนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ